น้องปรางลูกสาวมาดามแป้งนวลพรรณต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสวยที่ทั้งรวยทั้งเก่งมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับมาดามแป้งนวลพรรณกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กรรมการอิสระบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชน กรรมการในกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกงสุลกิติมศักดิ์สาธารณรัฐลิทัวเนีย และประธานสโมสรฟุตบอลท่าเรือในไทยลีกผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งนอกจากจะเป็นผู้บริหารระดับสูงในธุรกิจประกันภัยของตระกูลแล้ว มาดามแป้งยังเปิดกิจการของตัวเองนำเข้าสินค้าแฟชั่นแบรนด์เนมหลายแบรนด์ผ่านทางบริษัทวรรณมณีจำกัด และบริษัทซังออนอเร่กรุงเทพจำกัด ซึ่งทางด้านชีวิตส่วนตัวของมาดามแป้ง เจ้าตัวยังเคยแต่งงานครั้งแรกกับดร.วัชระ พันเชษฐ์ประธานกรรมการบริษัท สิทธิผลเซลล์ และบริษัทเยอรมันออโต้ มีลูกสาวด้วยกันคือ นวลวรรณพันเชษฐ์น้องปราง แต่ต่อมาทั้งคู่ได้หย่ากันเมื่อต้นปีพ.ศ. 2548 แม้จะแยกทางกันในชีวิตแต่งงานแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังอยู่บ้านชายคาเดียวกันบนถนนรามคำแหง และร่วมหุ้นกันในบริษัทวรรณมณีจำกัด และบริษัทซังออนอเร่กรุงเทพจำกัด ภายหลังมาดามแป้งได้แต่งงานครั้งที่2กับพันตำรวจเอก ดร.ณรัตน์ เศวตนันท์เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2557 และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักน้องปราง ลูกสาวของมาดามแป้งกันค่ะ น้องปรางนั้นจบปริญญาตรีถึง 2 ใบ โดยเรียนที่จุฬา2 ปีครึ่ง ส่วนอีกปีครึ่งเรียนที่ออสเตรเลีย หลังจากเรียนจบคุณแม่ยังได้มอบตำแหน่งรองประธานสโมสรท่าเรือ FC สู้ศึกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ให้กับลูกสาว พร้อมเผยว่าแนวคิดเด็กรุ่นใหม่ช่วยยกระดับทีมชาติได้แน่นอน เพราะปรางมีความสามารถด้านจิตวิทยารักฟุตบอลเหมือนกัน อีกทั้งต้องการผสมผสานแนวคิดคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดแปลกใหม่ และหลากหลายให้กับสโมสรการท่าเรือ FC รวมไปถึงมาดามแป้งเองก็มีจุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้ จึงมั่นใจว่าลูกสาวจะสามารถทำตำแหน่งนี้ได้อย่างเต็มที่